ว่าข้ารอไอ้เจ้านั่นมันนานแล้วนะเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย โอ้ยเนาะ เฮ้ย ถ้างั้นข้า ไปสำรวจแดนปีศาจหน่อยก็แล้วกัน
จะออกไปเห็นไหม
เอาล่ะข้ารอไม่ไหวแล้ว ไม่งั้นข้าจะไปโลกปีศาจก่อน ข้าจะไม่รอไอ้ใหญ่นั่นแล้วนะ เพราะมัน นานเกินไปแล้ว ข้าต้องเปลี่ยนสถานที่แล้วเนี่ย โอ้ยเนาะ ข้าช่างเหนื่อยจริงๆเลย ข้าอุตส่าห์หลุดจากสายพันธนาการมาได้ก็บุญขนาดไหนแล้วเนี่ย โอ้ย ข้านี่น่าสลดใจจริงๆเลย เอาล่ะ ข้าจะไม่ทนแล้ว ข้าไปก่อนก็แล้วกัน ไม่ได้มาโลกปีศาจมานานนี่เนาะ นี่เหรอเนี่ย โลกปีศาจ ข้าไม่มานานนะเนี่ย เกือบลืมไปเลยแน่ เฮ้ย พลังข้าก็ยังไม่กลับมา ทำไมมันรกขนาดนี้ ข้าจำได้นะว่าตอนข้าอยู่มันไม่รกถึงขนาดนี้น่ะ ข้าจะกำจัดใหญ่บ้าคนนี้ให้หมดเลย นี่ข้ามาถูกใช่ไหม นี่ข้าก็หลงหลงลืมนะเนี่ย โห ตัวข้า เหมือนเดิมครับ ขอตัดจบเลยนะ เหลือพื้นที่เต็มพื้นที่เหลือ 88 แล้วนะ นี่คือเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของพื้นที่ผม นั่นเนี่ยที่ไอ้เจ้าดัสมันให้ข้ายืมร่างมันวันหนึ่ง แล้วข้าก็ ใช้พลังที่เหลือของตัวเอง เปลี่ยนเป็นกายเนื้อของตัวเอง ก็ดี หวังว่าเจ้าเพื่อนของเจ้าหนูนี่จะไม่ตามหา แต่ว่ามันก็มีตัวหนึ่งที่รู้ว่าข้าเข้าสิงเจ้าหนูนี่ เฮ้ย ถ้ามันรู้แล้วก็ มันน่าจะหาเรื่องข้า หรือเปล่า แต่ก็ข้าก็ไม่สนใจหรอก ก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ทานข้ากับ โลกเดิมดีกว่า โลกปีศาจ ข้าต้องกลับไปแดน โอ้ย ข้าลืมแล้ว ข้าจำชื่อมันไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ ข้าควรไปไหนต่อ ดี เจ้าเด็กนั่นให้ข้ามาอยู่ในร่างของมันวันหนึ่ง แล้วข้าควรทำไง มัน เรื่องของไอ้เจ้าเด็กนั่นไม่ใช่
โอ้ยชะมัดนอนดีกว่า
ขอแอบส่องหน่อยก็แล้วกัน มันคงไม่ว่าอะไรข้าหรอกมั้ง คืออะไร
ดูหน้าจอมันตกเอง
อืม เอาล่ะข้าควรทำไงดีกับคนที่กำลังนอนอย่างสบายใจอยู่ตรงนี้ นี่เจ้าทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย ไอ้ โอ้ มึงใครเนี่ย เจ้าคือใคร
ก็ปีศาจที่สิงร่างดัสไง
นายใคร
เจ้าจำข้าไม่ได้หรอ
รู้ป่ะ ข้าขอโทษข้าหลงเข้าไปในป่าน่ะ
ฮะ หนูเข้าไปในบะ
ตอนนั้นน่ะคือข้าเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านข้าเลยออกไปเดินเล่นแล้วข้าก็หลงเข้าไปในป่า
อืม น่าจะแย่มากแน่ๆเลย
แล้วข้าเพิ่งออกมาได้
อ่าฮะ
แล้ววันนี้ข้ารู้สึกปวดหัวมากเลย
อืม ปีศาจที่อยู่ในตัวเจ้ากำลังทำ มันปฏิกิริยากับเจ้าหรือเปล่า ข้าพูดคำนี้ไม่เป็นข้าขอโทษคือข้าก็แก่แล้วนะข้าก็หลงลืมคำง่ายเลยเออ อะไร
แกนายชื่ออะไรไอ้แก
โอ้ย อย่าว่าข้าแก่เลยข้าเพิ่งออกมาได้จากสายพันธนาการที่ปิดผนึกข้าไว้มาตั้งหลายร้อยปีเลยนะ
ชื่อตัวเองเหรอ
ใช่ ข้าชื่อมันไม่สำคัญอะไรกับข้าหรอก
พวกคุณจะเรียกมึงไงเนี่ย
โอ้โห เรียกเรียกข้าตามอัธยาศัยเลยข้าไม่ได้โกรธอะไรหรอกมั้ง
แก
หึ เจ้าจะเรียกข้าว่าแก่เจ้ายังไม่รู้เลยว่าข้าอายุเท่าไหร่
ไอ้กระป๋อง
โอ้ย น่อโอ้ย ข้าท้ออ่ะ ข้ารู้เลยว่าทำไมดัสถึงเครียด ข้ารู้เลย
เอ้า หัวดักพัสพิมพ์มา เขาเป็นหัวด่างครับทีมอ่ะ
อ๋อ
เอา
<sighs>
มา ต้องให้ข้าไปหาเขาใช่ไหมเขาไม่พูดข้าบอกว่าข้ากลับมาแล้วแต่เขาก็ไม่พูดอ่ะข้าก็เลยออกไปหานมสด นี่มันกลายเป็นทันะ
อ๋อ
เอามาแล้วแม่งก็บอกว่า เออจะให้เจอเอ๊ะไม่มัน
โอ้
เจอเป็ดใหญ่อะ
เดี๋ยวนะ ทำไม
อ๋อเลย
ทำไมเจ้าผู้สวรรค์นั่นมองข้าอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย
เป็นตัวประหลาดหรือเปล่า
ไม่นะ ข้าไม่ได้เป็นตัวประหลาด
เขาบอกเจ้ามัน เอา
ข้าไม่ได้เป็นตัวประหลาดนะข้าก็เหมือนมนุษย์ปกตินะจริงไหม
มีเขาเจ้าน่าจะมีความเป็นควายมากขึ้น
โอ้โห โอ้โห นั่นก็แรงไป ตอนนี้พลังข้า เออจะพูดว่าข้าอ่อนแอก็ได้นะก็ตอนนี้พลังข้ามันหาย เออ พลังข้าหายว่าไปกับตา
เข้าไปในป่า เดี๋ยวพี่ช่วยตามหาในป่า
โอ้โห การตามหาพลังของตัวเองมันยากมากเลยนะ
แต่ว่า
มันหายไปตอนไหนข้าก็ไม่รู้
แต่ข้าจำทางไม่ได้นะ
ฮะ
ข้าพาเจ้าไปได้แต่ข้าจำทางออกไม่ได้นะ
โอ้ my god ข้าว่าข้าไม่ไปดีกว่า ข้าไม่มีปีกข้าไม่สามารถบินได้นะ ปีกข้าหายเหมือนกัน
แล้วข้าหลง ที่ข้าเพิ่งหลงทางมาเพิ่งออกมาได้
อ๋อ
แล้วข้าเจอนมนะอยู่
นมนะอ๋อ ชื่อแปลก
เขาชื่อว่านมสดแล้วก็มันสองพยางค์เหมือนกันใช่ไหมข้าเลยตอบคำว่าฮาใส่คำว่านมแทน
ๆอ๋อ
แล้วก็เอานะของเขา เป็นนมนะ
หนุ่มนะโอเค คือตอนนั้น
หรือว่าจะให้พูด
ตอนนั้นข้า
หาสดนะ
ตอนนั้นข้ากำลังคุยกับเจ็ดบาปคนหนึ่งอยู่ที่เพิ่งกลายเป็นเจ็ดบาปอะนะแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวมาแล้วเขาก็หายไปเลยอ่ะ ข้าควรทำไงดี
เขาบิด
โอ้โห ใช่เขาอาจจะบิดก็ได้เขาไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ
เน้นๆเลยนะเขาบิด
เจ้าอย่าพาข้าโบได้ไหม
พยาสองข้า
อ๋อโอเค
รู้สึกว่าข้าเป็นคนดีมากเลยหลังจากที่ข้าไปเข้าค่าย
อืม อืมค่ายธรรมะเนาะ ถ้างั้น ข้า
สอบขึ้นเยอะเลย
ข้าตัด ข้าตัดจบแบบละครไทยดีกว่า
ถ้าตัดต้นไม้เหรอ
ฮะ ไม่เอาข้าจะตัดจบแบบละครไทยแล้ว ข้ารู้สึกข้ายิ่งอัดข้ายิ่งแหลก ข้าแหลก มากๆข้าตัดจบก่อนแป๊บนึง
ไป